โอ้นี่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  ปลากระโฮมาดูนี่มาดู นี่ดูนี่อุ้ยดูนี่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 ตัวอะไรนี่นี่นี่ปลา ดูนี่ดูนี่ดูบอลปลาปลานี่เฮ้ย โอ้ย ไหนปลา ไหนอะ โอ้ปลา ไม่เห็นมีอะไรมันจะ Butterfish อ๋อโอเค โอ้ยตัวนี้น่าทอด
นี่นู่นนู่นหาเหมือนในการ์ตูนเลยดูตามันดิ
ไหนดูดิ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 
ดูตามันดิ
เฮ้ย มาดูดิดูดิ ดูดิไหนนีโม่
ไหม
ตัวมันจิ๋วมากเลยเห็นไหมลูก
น่ารักเนาะ
นีโม่
โอ้เป็นดอกไม้ทะเลอ่ะเบาๆ น่ารักจังเลยอ่ะ
โอ้ นี่ขายดีอันดับหนึ่งไทเกอร์บาร์ม ดูดิเดี๋ยวดูดิโอ้ยนี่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  โอ้ย ปลาเก๋าไงปลาเก๋าเนี่ยตอนนี้เนี่ย อุ้ย นู่น กระมงนี่กระมงนู่นฉลามนี่ฉลามนี่ฉลามนี่ ไอตัวเนี้ยป่วย มันว่ายเอียงๆเลย โอ้ย เฮ้ยไปเดี๋ยว อือหือ เยอะเยอะ ปลา โอเค ไป นี่ก็จะมาในส่วนของ Giant of Siam Zone น่าจะเป็นปลาน้ำจืดหรือปลาบ้านเรานะ นี่เลยเห็นไหมใช่จริงๆด้วย ปลาน้ำจืดบ้านเราตัวใหญ่มากเลยเนี่ยอุ้ย กระโห้เนี่ยยี่สก นี่แล้วดูนี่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  อันนี้สวายบ้านเราเนี่ยปลาสวาย อันนี้ปลาแรด นี่ครับปลาแรด ปลาแรดเผือกด้วย ใหญ่ เอ่อ แคทฟิช อือฮึ นี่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  อาราไพมาเนี่ยตัวเนี้ย ไหน โอ้อ๋อ ไอเนี่ยเขาเรียกปลาช่อนเมซอนไงอาราไพมา นี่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 โหดูสวายดิ โหตัวนี้ต้องมีประมาณ ร้อยโลอ่ะ ร้อยโล นู่นน่าจะร้อยห้าสิบโลอาราไพมา ตัวนั้นน่าประมาณ เนี่ยตัวนั้นสองเมตร ตัวนี้เมตรห้าสิบ เนี่ยปลากดเนี่ยแหละเนี่ยเนี่ยอันนี้อร่อย กดหางแดงนี่ไง กดหางแดง อันนี้สวายหรือปลาบึกวะเนี่ย
กินปลา